การกลับใบตามลมนั้น การกลับใบแต่ละครั้ง
มา
จะทำให้เรือมีระยะทางไปประมาณ 1 ช่วงลมเรือ
ไม้ไปไหนละ ไม้นั่ง ทำไม้นั่งไปไหน
ในการฝึกจะฝึกโดยการใช้เทคนิคเพื่อทำให้เรือเสียระยะทาง
อ่ะเกขึ้นมา
โอ้โอ้
น้อยที่สุดเรียกว่า Slow tax
ตัดให้ข้างหน้ามันเท่ากับข้างหลังอะ
ซึ่งจะแตกต่างจากการกลับใบแบบธรรมดามาก
ข้างหน้ามันงอนอยู่อะมันเป็นบ๊อบเทแต่ผมมันไม่มีน้ำหนักอะ
ต้องมีการฝึกอย่างสม่ำเสมอ โดยมีขั้นตอนดังนี้
ให้ข้างหน้ามันเท่ากับข้างหลัง
1.
แค่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
สร้างความเร็วของเรือให้มากที่สุด
มา
โดยการดึงหางเสือเข้าหาตัวเล็กน้อย
มันเทอยู่มันไม่เท่ากัน ตัดให้เล็บให้มันหน่อยนะ
ให้ตรงเหรอ
ต้องเยอะนะ
เพื่อให้หัวเรือเบนลงตามลมเล็กน้อย
อุบาทเลย
เอาทรงพี่กายเลยปะ
แล้วช่วงนี้เรือจะเอียงมาด้าน
ฮะ
แล้วเมื่อไหร่จะผมยาวเท่าแม่ล่ะ
หัวลมเล็กน้อย ช่วงตอนนี้
แม่ดู
เรือจะมีความเร็วมาก
เกก็บอกเกไม่อยากสวยเหมือนแม่
ขอดูหน่อย
2. เมื่อเรือเริ่มเอียงและหัวเรือเบนลงตามลมเล็กน้อย และเริ่มดึงใบเข้ามาประมาณ 60 องศากับตัวเรือ และใช้มือที่ดึงใบเอื้อมไปจับเชือกดึงใบเรือที่ติด
พ่อตัดคิ้วน้องกายด้วยเหรอ
กับวงทั้ง3เส้น ดึงใบให้ผ่านศีรษะ
พ่อ ตัดคิ้วน้องกายด้วยเหรอ
ตอนนี้เรือยังเอียงด้านตัวเราอยู่
พ่อตัดคิ้วน้องกายด้วยเหรอ
3. เมื่อใบกลับ
ทรงไงคะ
ให้ย้ายตัวไปด้านตรงข้าม
พ่อตัดคิ้วให้น้องกายด้วยเหรอ
ให้ใช้ตัวขึ้นไปนั่งพร้อมกับโหนให้เรือที่เอียงลงมา
บ้า
ดูคิ้วมันแปลกๆ
เสมอ
แล้วเหรอ
balance กับพื้นน้ำ ตอนนี้เรือจะมีความเร็วมากกว่าปกติ 4. เมื่อหัวเรือตรงทิศทางที่ถูกต้องแล้ว ให้ปล่อยใบออกไป พร้อมกับดึงหางเสือเข้าตัวเล็กน้อย เพื่อให้เรือมีความเร็วตามปกติ Double Tax เป็นการกลับใบทวนลม2ครั้ง หมายถึง การกลับใบทวนลม2ครั้งติดต่อกัน การฝึกแบบนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อ เมื่อเราถูกคู่ต่อสู้ควบคุมและเราพยายามกลับใบหนี แต่ก็ยังถูกควบคุมอีก เพราะฉะนั้นการฝึกแบบนี้จะต้องฝึกบ่อยและให้เกิดความชำนาญ โดยเรา จะเริ่มกลับใบก็ต่อเมื่อถูกคู่ต่อสู้ กลับใบทวนลมเพื่อควบคุมและเริ่มกลับใบหนี แต่ถ้าคู่ต่อสู้ยังจะกลับใบมาควบคุมอีก ดังนั้น
เดี๋ยวจะยังคิ้วข้างเดียวได้ละ
เราจะทำการกลับใบติดต่อ2ครั้ง ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ 1. ดันหางออกไปจากตัวให้เหมือนกับการกลับใบทวนลมทุกอย่าง
อยากคิ้วข้างเดียวเล่อะ
เมื่อหัวเรือเข้าหาลมใช้น้ำหนักตัวโหนออกไปเพื่อให้เรือเอียง
หายไม่ได้เลยนะ
2. เมื่อใบเริ่มเข้ามาหาตัวหรือจะเริ่มกลับไปอีกข้าง ให้ย้ายตัวไป ซึ่งในขณะนี้เรือกำลังเอียงอยู่ 3. ให้ขึ้นไปนั่งบนขอบเรือ แล้วใช้น้ำหนักตัวโหนให้เรือลง แต่ในขณะนี้เราจะเริ่มการกลับใบอีกครั้ง 4. โหนให้เรือลงพร้อมกับดันหางเสือออกไปอีกครั้ง เรือก็จะเริ่มกลับใบทวนเรืออีกครั้ง
อืมโง่
5. เมื่อใบเริ่มจะกลับ ใช้น้ำหนักตัวโหนอีกครั้ง เพื่อให้เรือเอียง เพื่อจะทำการย้ายตัวขึ้นไปนั่งบนขอบเรือ และโหนให้เรือลงมาขนานกับพื้นน้ำอีกครั้ง จะเห็นว่าการกลับใบสองครั้งติดต่อกันนั้น จะใช้ความคล่องตัวสูงมาก และจะต้องผ่านการฝึกอย่างชำนาญ Bark Rounding หมายถึงการอ้อมทุ่น ซึ่งในที่นี้จะพูดถึงการอ้อมทุ่นเหนือลมและทุ่นใต้ลม การอ้อมทุ่นทั้งสองทุ่น จะมีวิธีการอ้อมที่ถูกต้อง และจะต้องได้รับการฝึกมาอย่างเป็นระบบ เพื่อให้เกิดความชำนาญ เพราะไม่ทำให้เรือลดความเร็วลง และป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้เข้ามาแย่งในการอ้อมทุ่น ดังนั้นจึงมีวิธีและขั้นตอนดังนี้ 1. ทุ่นเหนือลมไปทุ่นใต้ลม การอ้อมทุ่นเหนือลมนั้น จะมาจากการวิ่งทวนลมและเปลี่ยนเข็มมาเป็นการวิ่งตามลม ซึ่งเป็นการเปลี่ยนเข็มจากตัวเรือทำมุม 45 องศากับลมมาเป็นการวิ่งตามลมลงมา เราจะต้องเตรียมพร้อมในการอ้อมทุ่น เมื่อเรือวิ่งทวนลมใกล้จะอ้อมทุ่นเหนือลม
พ่อ
ให้ทำการดึงเชือกดึงใบเรือโดยการ
ทำทำไมอ่ะ
นั่งแย่
จับและโหน
ต้องตัดแล้วเขา
ตา
แล้ว
ไม่มีให้ตัด
รูดออกไปโดยชูมือ
แย่ตา